พ่อคะ
นะ
นี่แพทริกค่ะแฟนหนู
อ๋อ
สวัสดีลุง นี่แอร์ ที่บ้านมีอะไรให้กินไหมเนี่ยผมหิวแล้วอะ
กินกล้วยรองท้องไปก่อนได้ไหมพอดีพ่อแอร์กำลังทำกับข้าวอยู่อะยังไม่เสร็จเลย
ก็ปอกให้ด้วยดิไม่ปอกผมจะกินไงอะ
พ่อมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เนี่ยที่แกว่าเป็นผู้ชายที่ดีอะ
พ่อแพทริกเขานั่งรถมานานนะคะเขาเหนื่อยก็คงหิวอะปกติเขาก็ดีกับหนูมากเลยนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ย แพทริกเขาเป็นคนกตัญญูกับพ่อแม่มากเลยนะ
กตัญญูงั้นเหรอ นี่แพท ว่างๆก็ช่วยนัดคุณพ่อคุณแม่มาทานข้าวด้วยกันหน่อยสิเพื่อจะได้คุยเรื่องการแต่งงานแกสองคนเนี่ย
แต่งงาน
อืม
เร็วเกินไปป่ะลุงเราสองคนยังเที่ยวกันไม่พอเลยอีกอย่างแอร์ก็ไม่ได้รีบแต่งงานซะหน่อย ใช่ไหมแอร์
ค่ะพ่อ จริงๆแต่งงานช้าสักนิดนึงก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ
แต่งงานช้า นี่แกอายุจะสามสิบแล้วนะแล้วมันก็ไม่สนใจที่จะแต่งงานกับแกด้วย งั้นเอาแบบนี้แกสองคนเลิกคบกันไปเลยพ่อไม่เห็นด้วยที่แกสองคนจะอยู่ด้วยกันและตอนนี้ แกสองคนเชิญออกไปจากบ้านฉันได้แล้วไป
เฮ้ย
ออกไปเลย ออกไปเลยออกไปออกไปออกไปลูกด้วยไป
เทน
หืม
ให้แอร์ช่วยถือไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรแอร์ให้ผู้หญิงมาถือของหนักแบบเนี้ยมือด้านขึ้นมาทำไงเรา
เออ แอร์มีเรื่องนึงอยากจะบอกเทนด้วยอ่ะ
อืม
พ่อแอร์เขาค่อนข้างเป็นคนเข้มงวดนะแล้วก็ ดุมากด้วย เทนจะทำอะไรก็ระวังระวังพ่อหน่อยแล้วกันเนาะ
แอร์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะรีบไปเถอะพ่อรอนานแล้ว สวัสดีครับคุณลุงผมชื่อเทนนะครับ อันนี้ผลไม้คุณลุงรับไว้นะครับเห็นแอร์เขาบอกว่าคุณลุงชอบทานผลไม้ผมก็เลยซื้อมาให้เยอะเลย
ข้างนอกมันร้อนไปนั่งข้างในดีไหม
ได้ครับ
อ่ะเทนอ่ะน้ำเย็นๆกินซะก่อน
ขอบคุณครับลุง
อืม
พ่อได้ทำกับข้าวอะไรไว้ไหมคะพอดีหนูเดินทางมากันไกลมากเลย <laughs> ยังไม่ได้กินอะไรกันเลยค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพ่อทำให้
เออคุณลุงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปทำเองดีกว่าครับ แอร์เขาเพิ่งกลับมา คุณลุงอยู่คุยกับแอร์ดีกว่า
เฮ้ยแกเพิ่งมาบ้านฉันครั้งแรกจะปล่อยให้แกทำได้ไงเล่า
คุณลุงครับคุณลุงเป็นผู้ใหญ่เรื่องทำอาหารเนี่ยให้เป็นหน้าที่ผมดีกว่าครับและอีกอย่างผมก็รู้หมดเลยว่าแอร์ชอบกินอะไร
งั้นเอาเหมือนเดิมนะ แอร์ไปช่วยด้วยดีกว่า
อ้าวไม่ต้องแอร์เพิ่งกลับมาอยู่คุยกับพ่อไปก่อน รอกินก็พอแล้ว
ไม่เดี๋ยวแอร์ช่วยเก็บ
แอร์ไม่ต้องแอร์เพิ่งกลับมาเนี่ยไปพักไป
ถ้างั้นเดี๋ยวแอร์ไปปอกผลไม้ให้เทนแล้วก็พ่อกินดีกว่าเนาะ
ระวังมือด้วยล่ะ
อืม
อืมดูก็หวานเจาะ
คุณลุงครับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณลุงหน่อยครับ
อืม จะมีอะไรว่ามาเลย
พอดีว่าพ่อแม่ของผมเขาอยากชวนคุณลุงไปทานข้าวด้วยครับจะคุยเรื่องแต่งงานของผมกับแอร์
อืมโอเค ดีเป็นเรื่องที่ดีแล้วพ่อแม่เขานั้นเมื่อไหร่ก็บอกลุงมาแล้วกันนะ
จริงเหรอครับคุณลุงถ้างั้นผมขอตัวโทรหาพ่อกับแม่ก่อนนะครับ
อืม
พ่อคะ
มีอะไรลูก
ปีที่แล้วที่หนูพาแพทริกมา ทำไมพ่อถึงอารมณ์เสียใส่เขาจัง แล้วทำไมกับเทนพ่อถึงดีกับเขาขนาดนี้คะ
พ่อก็มองเขาก่อนที่จะเขาจะเข้าบ้านมาแล้วล่ะลูกเอ้ยขนาดผลไม้หนักๆนี่เขายังเป็นคนถือเองเลย แล้วก็ยังเสนอตัวที่จะทำกับข้าวให้เรากินได้อีก ถ้วยชามสักใบนี่เขาก็ไม่ให้ลูกแตะเลยแสดงว่าเขารักลูกมากนะ เทนก็เป็นคนที่นิสัยดีมาก ที่สำคัญนะเขาเป็นคนที่เคารพพ่อด้วย เขายังชวนพ่อแม่เขามาทานข้าวกับพ่อเลยคนดีกับคนไม่ดีเนี่ยพ่อดูแวบเดียวพ่อก็รู้แล้ว อนาคตนะลูก ลูกต้องทำดีกับเขาให้มากๆนะลูกนะ รัก และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เข้าใจแล้วค่ะ
คุยอะไรกันอยู่เหรอครับดูท่าทางมีความสุขจังเลย
พ่อเขาบอกกับแอร์ว่า เทนเนี่ยเป็นคนดีดีแล้วเขาก็บอกว่าให้แอร์ทำดีกับเทนให้มากๆด้วย
คุณลุงครับ คุณลุงไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ แอร์เขาเป็นคนสำคัญของคุณลุงผมสัญญานะครับว่าจะดูแลแอร์ให้ดีที่สุดและจะรักแอร์ตลอดไปครับ
พ่อของฉันเขาไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผลเขารู้ว่าเขาไม่สามารถอยู่กับฉันไปได้ตลอดเขาจึงพยายามหาคนที่รักฉันและดูแลฉันไปได้ตลอดชีวิต